สวัสดีค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์แชร์ติดตามค่ะ โอเค Five of Coin โอ้ Three of Swords นะคะ King of Swords Empress Six of Cups โอ้โห สถานการณ์ของคุณในตอนนี้นะ แน่นอนเลยอยู่กับทักษะในการเรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจอยู่ในเวลานี้เนาะ ไม่มีความย่อท้อเลยในสิ่งที่คุณเรียนรู้เนาะ เพื่อไปสู่ความสุขในด้านการเงินของคุณ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อสิ่งที่คุณรักนะคะ เพื่อความประทับใจเนาะ กับคนรักของคุณหรือความประทับใจนะคะ ที่คุณน่ะรู้สึกอยากจะไปมอบเรื่องราวดีๆของคุณที่คุณกำลังสู้อยู่ในครั้งเนี้ยให้กับสิ่งที่คุณรักนะคะEight of Swords Ten of Swords นะคะ The World ดูสิ การต่อสู้ของคุณในครั้งนี้เนาะ ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอะ แต่คุณมีรอยยิ้มยิ้มแฉ่งเลยนะคะเนาะ คุณกำลังเรียนรู้ คุณกำลังใช้กลยุทธ์ศักยภาพของคุณในทักษะของความรู้ความสามารถของคุณนะ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้นะคะ ที่จะมอบพลังงานความรักความสุขให้กับเรื่องราวของคุณ Three of Wands แน่นอนเลยค่ะเนาะ กำลังพัฒนาชีวิตเพื่อไปในความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณกำลังอยู่กับหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบตอนนี้เต็มกำลังเลยนะคะ ดูสิ น่าขยุกขยุยมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้เนาะ ทำหน้าที่การงานด้วยความไม่ย่อท้อเนาะ มีศักยภาพมากๆเลยนะคะ เป็นนักสู้นะคะเนาะ กำลังฝึกฝนกลยุทธ์วิธีการของคุณนะคะ เพื่อความสุขของคุณนะ Strength มีความเข้มแข็งมากๆเลย Judgment เนาะ กำลังสร้างสรรค์การกระทำของคุณเลยนะ Eight of Cups โอ้โห เดินเชิดเลยอะค่ะ ดูสิ แต่หัวล้านนะคะ ไม่ใส่ใจเลยค่ะ วางเรื่องราวแล้วก็เดินหน้าค่ะเนาะ ทำหน้าที่ของคุณถึงจะตาโบเบเนาะ คุณก็มีความเข้มแข็ง สตรองมากๆ ยอมรับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ด้วยความไม่ย่อท้อ คุณเป็นนักสู้มากๆเลยนะคะ กำลังสร้างสรรค์ชีวิตของคุณด้วยการกระทำค่ะเนาะ แอบดูสัญญาณใต้สำรับสิ Three of Coins โอ้โห มุ่งมั่นพัฒนาเส้นทางการเงินนะคะ ความมั่นคงมากๆเลยเนาะ ขอให้มีความสุขนะคะ กับเรื่องราวที่คุณกำลังไม่ย่อท้อ กำลังผจญภัยอยู่ในตอนนี้กับนักสู้นะคะ